สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัวเช่นเคยครับ ทีเด็ดที่จะเน้นคู่ใหญ่ไฮไลท์ที่เพื่อนๆน่าจะให้ความสนใจกันเป็นพิเศษ ซึ่งในวันเสาร์แบบนี้จะมีทั้งเกม เอฟ เอ ครับและเกมลีกลงแข่งขันมากมาย พวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัวก็จะคัดคู่ไฮไลท์มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ และก่อนจะไปเริ่มกันที่คู่แรก ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ช่องใหม่ของพวกเราที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ในอนาคตพวกเราจะย้ายไปลงที่ช่องนั้นแล้วครับผม และก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจป้ำทั้งสองเช่นเคย หากเพื่อนๆคนไหนสนใจ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เช่นกันครับ คู่แรกประเดิมกันที่เกม เอฟ เอ ครับเชลเทนแฮมที่ต้องมาเจอกับเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ เกมนี้ทีมเยือนต่อถึงสองลูกครึ่ง ทางเจ้าบ้านนั้นมาจากลีกทู เรียกได้ว่าคุณภาพช่างห่างไกลกันยิ่งนะครับ เกมในรอบล่าสุดนั้นผ่านเพื่อนร่วมลีกทูอย่างแมนฟิลด์ทาวน์ไป สองหนึ่ง จากประตูชัยในช่วงต่อเวลาครับ เรียกได้ว่าเกมนี้จะต่างจากที่พวกเขาเจอมาแบบคนละโลก เพราะรอบอื่นๆนั้นก็พบเจอแต่ทีมในดิวิชั่นล่างๆเท่ากัน ส่วนผลงานในเกมลีกช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีนัก เจ็ดเกมหลังสุดไม่ชนะใครครับ เสมอ ห้า แพ้ สอง ส่วนฝั่งทีมเยือนนั้นฟอร์มโคตรเทพ แถมผู้เล่นแต่ละคนก็คุณภาพคับแก้ว ปัจจุบันพวกเขากลับมาทวงความยิ่งใหญ่ได้แล้วครับ หลัง เก้า เกมหลังสุดในทุกรายการนั้นชนะรวด ปัจจัยสำคัญคือเกมรับระดับเทพ ที่เสียไปเพียง สอง ประตูจาก เก้า เกมที่ว่า ยิ่งหากย้อนดูทั้งฤดูกาล พวกเขาเสียประตูมากกว่าลูกเดียวเพียงหนึ่งนัด นั่นก็คือเกมแพ้เลสเตอร์คาบ้าน สอง ประตูต่อ ห้า นั่นเองครับ ไม่ว่าทางไหนทางเรือใบจะจัดทัพอย่างไร ก็มองว่าเป็นเกมที่ง่ายที่สุดสำหรับพวกเขา ขนาดเจอกับทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ยังตบไปแบบบอลคนละชั้น มองแล้วยังไงเกมนี้ไม่น่าตัดสินใจยากครับ ยิงตัวสำรองของแมนซิตี้ที่กระหายลงเล่นเป็นพิเศษ น่าจะพับสนามยิงไม่พัก เชื่อว่าสามประตูไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยครับผม คู่ต่อมาเป็นเกมบุนเดสลีการะหว่างเลเวอร์คูเซ่นพบกับโวล์ฟบวก เกมนี้เจ้าบ้านต่อครึ่งลูก เจ้าบ้านหลังจากโดนบาเยิร์นเปิดแผลจนสี่เกมล่าสุด แพ้สามเสมอหนึ่ง แต่เกมล่าสุดสามารถเปิดบ้านต้อนดอร์ทมุนด์ไปได้ สองหนึ่ง ครับ แถมฟอร์มการเล่นก็ถือว่าดีกว่าทางเสือเหลือง ซึ่งนี่อาจจะเป็นจุดกลับตัวของพวกเขาก็ได้ ปัจจุบันยังรักษาอันดับที่สามของตารางเอาไว้ ด้วยคะแนนที่ตุนเอาไว้ช่วงต้นฤดูกาล ส่วนทีมเยือนนั้นก็ทำผลงานได้ดีสมกับคุณภาพที่มี แม้จะไม่ได้มีนักเตะชื่อดังมากมาย แต่ก็ขึ้นมาอยู่หัวตารางได้ ด้วยผลงานชนะเจ็ดเสมอแปด แพ้เพียงสองนัด ปัจจัยคือเกมรับที่ดีอันดับต้นๆของลีก เสียอย่างเดียวคือเกมรุกที่ยังดูด้อยกว่าทีมหัวตารางด้วยกันครับ ไม่อย่างนั้นพวกเขาอาจจะลุ้นแชมป์ไปแล้ว แข่งกับทางพวกบาเยิร์นหรือไลป์ซิกได้เลย มองว่าเกมนี้น่าจะเต็มไปด้วยคุณภาพ เจ้าบ้านเองหากฟอร์มมาก็ดีทั้งรุกและรับครับ ส่วนทีมเยือนก็สุดเขี้ยว ใครเจอก็เหนื่อยไปตามๆกัน แต่ช่วงหลังเองก็เสียประตูเยอะ เนื่องจากปรับมาเล่นเกมรุกมากขึ้น เหตุจากช่วงต้นฤดูกาลนั้นปืนฝืดจนเสมอบ่อยๆ มองแล้วเกมนี้เจ้าบ้านมีลุ้นชนะ หรืออย่างแย่ก็เสมอครับ เพราะปีนี้ทางหมาป่าเมืองเบียร์ชนะเกมเยือนนัดเดียวต่อทีมอ่อนอย่างชาลเก้ศูนย์สี่เท่านั้น แต่จะให้บอกตรงๆเกมนี้โอกาสจบเสมอเยอะที่สุดครับผม ต่อกันที่เกมกันโชเซเรียอาคู่มันระหว่างเอซีมิลานรับการมาเยือนของอาตาลันตา เกมนี้เป็นทางทีมเยือนที่ต่อปอปอครับทั้งทางที่เจ้าบ้านนั้นเป็นทีมจ่าฝูงอยู่ในปัจจุบัน ปีนี้ก็เพิ่งแพ้นัดเดียวต่อยูเวนตุสเท่านั้น เกมลีกห้านัดหลังสุด ชนะสี่และแพ้นัดเดียวครับ โดยเกมล่าสุดได้สลาตันกลับมาเป็นตัวจริง ซึ่งพี่ตันก็จัดการเหมาสองพาปีศาจแดงดำบุกเชือดกายารีได้ สองศูนย์ ส่วนทีมเยือนนั้นก็แรงไม่แพ้กันครับ ยิ่งหลังศึก ยู ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มจบไป พวกเขายังไม่แพ้ใครเลย ทีมหัวตารางหลายทีมโดนพวกเขาถล่มเสียหลักมานักต่อนัก แต่ว่าสองเกมล่าสุดดันหลุดเสมอกับทีมท้ายตารางอย่างเจนัวและอูดิเนเซ่ ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะพวกเขาไม่ชอบนัก เวลาเจอกับทีมที่เน้นตั้งรับ ส่วนทางปีศาจแดงดำที่เน้นเปิดเกมรุกเข้าใส่ น่าจะเข้าทางปืนของอาตาพอสมควร แถมกองหลังตัวแบกอย่างซิมงเคียก็ดันมาเจ็บในเกมล่าสุดไปอีก ทำให้เกมนี้ทางอาตาลันต้ามีลุ้นถึงชนะครับ ด้วยอาศัยช่วงที่ปีศาจแดงดำขาดตัวหลากหลายราย โดยเฉพาะกองหลังนั่นเอง คู่สุดท้ายปิดกันด้วยเกมลาลิก้าคู่ตีสามโดยจะเป็นการเจอกันของอาลาเบสและเรอัลมาดริด โดยเป็นทางทีมเยือนที่ต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่ง เจ้าบ้านปีนี้ผลงานที่เคยแย่นั้น drop ลงไปอีกครับ ปัจจุบันหล่นลงไปอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง จากการมี สิบแปด คะแนนจาก สิบเก้า นัด สี่ เกมหลังสุดเสมอ หนึ่ง และแพ้มา สาม นัดรวด ปัญหาของทีมยังคงเป็นเรื่องเดิมๆครับ มีโอกาสมากมายแต่ยิงไม่ได้ก็ไร้ค่า ฝั่งทีมเยือนนั้นไม่ได้เล่นเกมลีกมานาน หลังจากต้องไปเล่นเกมซูเปอร์คัพและต่อด้วยโกปาเดเร แถมยังกล้ามาแพ้ทีมจากลีกดิวิชั่นสามตกรอบไปแบบช็อกๆ แต่ผลงานในลีกช่วงหลังก็ต้องบอกว่ามาดีจริงๆครับ แม้จะยังแซงเพื่อนร่วมเมืองขึ้นจ่าฝูงไม่ได้ แต่ก็ต้องชื่นชมเพราะเกมลีก แปด นัดหลังสุดนั้นชนะ หก เสมอ สอง ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ สอง แม้จะตามจ่าฝูงอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็ตาม มองแล้วเกมนี้ทางทีมเยือนที่พักตัวหลักมาอิ่มๆ แถมหายจากอาการบาดเจ็บกันเกือบครบแล้ว น่าจะมาวินครับ ด้วยที่ว่าพวกเขาพลาดตกรอบสองรายการใกล้ๆกัน ไม่น่าจะยอมพลาดเกมลีกต่ออีกเกมครับ ถึงแม้ว่าโอกาสรักษาแชมป์จะริบหรี่มากก็ตาม ดูแล้วเกมนี้เจ้าบ้านที่ฟอร์มยิ่งเล่นยิ่งแย่ ไม่น่าจะรอดครับผม จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ฟุตบอลของพวกเราในวันนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย และพวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ